อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ วันนี้นะคะวันจันทร์นะคะที่ 23 สิงหาคมนะคะ นักเรียนชั้นป .2 นะคะ ก็จะเรียนกับคุณครูนะคะ ในวิชาฟิกนะคะ ก่อนเริ่มเรียนนะคะ ให้นักเรียนทุกคนอ่านดุอาด้วยนะคะرب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما وارزقني فهما อามีน วิชาฟิกวันนี้นะคะ เราก็จะขึ้นบทใหม่นะคะ แต่ก่อนจะขึ้นบทใหม่นะคะ คุณครูนะคะ ขอทบทวนนักเรียนก่อนนะคะ ว่าบทที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรกันไปคะ จำได้ไหมเอ่ยนะคะ สัปดาห์ที่แล้วนะไม่ใช่สัปดาห์ที่แล้วเรียนอะกออิดใช่ไหมคะ สัปดาห์ก่อนสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราเรียนเรื่องเหตุที่ทำให้เสียน้ำละหมาดไปใช่ไหมคะ เหตุที่ทำให้เสียน้ำละหมาดมีกี่ประการคะนักเรียนจำได้ไหมเอ่ย เหตุที่ทำให้เสียน้ำละหมาดมี5ประการนะคะ นักเรียนก็จำให้ดีนะคะ5ประการมีอะไรบ้างนะคะ มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดออกจากทวารหนักทวารเบานะคะ2ไร้สติสัมปชัญญะเนื่องจากเจ็บป่วย3เมื่อมีการสัมผัสผิวหนังกันโดยตรงระหว่างผู้ชายและผู้หญิงใช่ไหมคะ ข้อ4สัมผัสทวารหนักหรือทวารเบาของตนเองหรือของผู้อื่นนะคะ5หลับโดยก้นไม่แนบชิดกับพื้นที่ตนนั่งนะคะ5ข้อนะคะนักเรียนก็จำมาวันนี้ค่ะ บทที่4ไปแล้วแน่นอนต้องเป็นบทที่อะไรคะบทที่5นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะ บทที่5นะคะ วิธีการทำน้ำละหมาดนะคะ วิธีการทำน้ำละหมาดนะคะเมื่อเราเสียน้ำละหมาดแล้วเราก็จะต้องรู้ว่าวิธีการทำน้ำละหมาดนะคะทำอย่างไร นักเรียนดูในหนังสือหน้าที่80นะคะ หน้าที่80วิธีการทำน้ำละหมาดนะคะมาดูข้อที่1นะคะ1อ่านบิสมิลลาห์นะคะบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมนะคะลำดับที่1นะคะ อ่านบิสมิลลาห์2ล้างมือทั้งสองข้างจนถึงข้อมือก็คือขั้นตอนการล้างมือนะคะ ทั้งสองข้างจนถึงข้อมือนะคะ ข้อมือนะคะ ข้อมือ ข้อ3นะคะ ใช้ไม้มิสวากถูฟันนะคะ หรือไม้มิสวากที่นี้ก็คืออาจจะเป็นแปรงก็ได้นะคะ หรือนิ้วของเราก็ได้นะคะ ถูถูถูนะคะ ขั้นตอนที่4นะคะ บ้วนปากนะคะ พร้อมสูดน้ำเข้าจมูกนะคะ3ครั้ง สูดน้ำเข้าจมูกแล้วก็สั่งออกด้วยนะคะ3ครั้งนะคะนักเรียนก็เรียง บิสมิลลาห์ล้างมือนะคะ ถูฟันนะคะ ถูฟันในที่นี้ไม้มิสวากเดี๋ยวนี้ นักเรียนอาจจะไม่เคยเห็นนะคะก็ตีเป็นแปรงสีฟันหรือว่าจะเป็นนิ้วมือเราก็ได้นะคะ4นะคะ บ้วนปากพร้อมสูดน้ำเข้าจมูกแล้วก็สั่งออก3ครั้งนะคะ5นะคะ เนียด เนียดตอนไหนคะเนียดขณะที่น้ำถูกส่วนหนึ่งส่วนใดของใบหน้านะคะเนียดนะคะเนียดว่าอะไรข้าพเจ้าทำน้ำละหมาดซึ่งเป็นฟัดดูเพื่อเหนือข้าพเจ้านะคะเพื่ออัลเลาะห์ตาลานะคะก็ว่าไปนะคะ เนียดคือการนึกในใจนะคะนักเรียนไม่ต้องอ่านออกมาเป็นคำพูดนะคะแค่นักเรียนนึกว่านักเรียนทำน้ำละหมาดเพื่ออัลเลาะห์ตาลาก็คือการเนียดนะคะขณะเนียดตอนไหนตอนที่น้ำถูกส่วนหนึ่งส่วนใดของใบหน้านะคะ ต่อมานะคะข้อที่6ค่ะล้างใบหน้านะคะให้ทั่วขอบเขตของใบหน้านะคะล้างใบหน้าให้ทั่วขอบเขตของใบหน้าอันนี้ก็คือ3ครั้งเหมือนกันนะคะขอบเขตของใบหน้านักเรียนจำได้ไหมคะตั้งแต่ไหน ตั้งแต่หน้าผากใช่ไหมคะเนี่ยไรผมที่หน้าผากใช่ไหมคะใต้คางนะคะแล้วก็ติ่งหูข้างหนึ่งถึงติ่งหูอีกข้างหนึ่งนี่เรียกขอบเขตของใบหน้านะคะใบหน้าของเราไม่ได้มีแค่ตรงกลางแบบนี้นะคะคุณครูเห็นเลยนะละหมาดเรียนลูกแค่ตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นขอบเขตของใบหน้านะคะเราต้องล้างให้ทั่วนะคะ ต่อมานะคะ ข้อที่7ค่ะล้างมือและแขนให้ทั่วจนถึงข้อศอก3ครั้งนะคะมือและแขนก็คือเนี่ยนะคะนักเรียนก็ล้างตั้งแต่มือไปถึงข้อศอกใช่ไหมคะล้างแขนมันคือขั้นตอนการล้างแขนก็คือล้างตั้งแต่มือถึงข้อศอกนะคะ3ครั้งนะคะล้างให้ทั่วนะคะ ต่อมาข้อ8ค่ะเช็ดส่วนหนึ่งส่วนใดของศีรษะ3ครั้งการเช็ดศีรษะนะคะก็เช็ด3ครั้งข้อ9เช็ดใบหูให้ทั่วนะคะ3ครั้ง3ครั้งเหมือนกันข้อ10นะคะล้างเท้าให้ทั่วจนถึงตาตุ่ม3ครั้ง นะคะถึงตาตุ่มนะคะหรือเลยขึ้นมาก็ได้นะคะ11เรียงลำดับจากข้อ1ถึงข้อ10นะคะ ต้องเรียงนะคะ เนี่ยถ้าสมมติว่านักเรียนเอาเท้าไปไว้ขั้นตอนที่1ล้างเท้าก่อนแล้วก็คอยมาล้างมือได้ไหมคะไม่ได้นะคะต้องเรียงตามลำดับข้อ1ถึงข้อ10นะคะและการล้างนะคะอวัยวะของเรานะคะมือแขนเท้านะคะการทำให้มันเกินนะคะนักเรียนจำคุณค่าของน้ำละหมาดได้ไหมคะที่เราเรียนกันบทที่ประมาณบทที่2ใช่ไหมคะคุณค่าของการทำน้ำละหมาดนะคะน้ำละหมาดของเราจะไปเป็นอะไรในวันกิยามะฮ์คะน้ำละหมาดของเราจะไปเป็นรัศมีให้แก่เราในวันกิยามะฮ์ใช่ไหมคะท่านนบีเนี่ยจะเห็นประชาชาติของท่านเนี่ยจากไหนคะจากน้ำละหมาดนะคะที่เราได้ทำไปในโลกดุนยานะคะการล้างส่วนที่เกินไปนะคะ ล้างให้ทั่วแล้วก็ล้างเกินส่วนขอบเขตไปนะคะส่วนที่เกินไปเนี่ยแหละนะคะก็จะไปช่วยเป็นรัศมีให้แก่เราในวันกิยามะฮ์นะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ล้างให้เกินขอบเขตไปก็ได้นะคะแต่ว่าไม่ต้องเกินถึงแบบข้อศอกเลยมาไม่ต้องเลยมาถึงไหล่อะไรอย่างนี้อันนั้นเกินไปนะคะหรือล้างเท้าคุณครูบอกให้เลยตะตุ่มนักเรียนก็ล้างขึ้นมาถึงหัวเข่าเลยเงี้ยอันนั้นเกินไปนะคะเอาพอดีพอดีนะคะ วันนี้นะคะ 11 ข้อนะคะ วิธีการทำน้ำละหมาดง่าย ๆนะคะ ซึ่งนักเรียนทำกันอยู่แล้วทุกวันนะคะ อินชาอัลลอฮ์เพียงแต่ว่า นักเรียนต้องทำให้ครบถ้วนสมบูรณ์นะคะ เพื่อที่เราจะได้ผลบุญทำไมคะ อย่างครบถ้วนแล้วก็สมบูรณ์นะคะ นักเรียนมาดูวันนี้นะคะ มอบหมายงานอันนี้อีกหน่อยหนึ่งนะคะ ตัวสีแดงที่อยู่ในหน้า 81 นะคะ ละหมาดนะคะ ละหมาดที่มีการถูฟันก่อนดีกว่าละหมาดที่ไม่มีการถูฟันถึง 70 เท่าเลยนะคะ ก็คือละหมาดที่ถูฟันก่อนก็คือเวลานักเรียนอ่านละหมาดแล้วนักเรียนถูฟันนะคะ ก่อนที่จะไปละหมาดนะคะ ดีกว่าการละหมาดที่ไม่ได้แปรงฟันเนี่ยถึง 70 เท่านะคะ มีบันทึกโดยไบฮากีนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนรู้คุณค่าแล้วว่าการแปรงฟันก่อนไปละหมาดทำไมคะ ดีกว่า 70 เท่าอยากได้ไหมคะอยากได้นักเรียนก็ปฏิบัตินะคะ แปรงฟันหรืออาจจะแบบ แปรงไม่ต้องใส่ยาสีฟันก็ได้ใช้นิ้วก็ได้หรือไม้มิสวากนะคะ ถ้าใครมีไม้มิสวากก็กลิ่นก็จะหอมๆนะคะ หอมไม้นะคะ มาวันนี้นะคะ มาดูมอบหมายงานและแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนอ่านหน้าที่ 80 ก็คือวิธีการทำน้ำละหมาดเมื่อสักครู่นี้ให้ผู้ปกครองฟัง ย้ำว่าให้ผู้ปกครองฟังนะคะ ผู้ปกครองต้องได้ยินเสียงของนักเรียนอ่านนะคะ 2 ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 81 และ 82 นะคะนักเรียนมาดูแบบฝึกหัดหน้าที่ 81 กันก่อนนะคะ หน้านี้ เป็นถามนะคะคำถามแล้วเขาก็ให้นักเรียนเขียนคำตอบนะคะ ข้อที่1นะคะเขาถามว่าเราต้องล้างแต่ละส่วนของร่างกายกี่ครั้งนะคะคำตอบอยู่ในหนังสือเกือบจะทุกข้อเลยนะคะ ล้างกี่ครั้งคะนักเรียนก็เขียนไปนะคะ2เราเรียกการเช็ดว่าอะไรจำได้ไหมเราเรียนผ่านมาแล้วนะคะ การเช็ดเราเรียกว่าอะไรคะเดี๋ยวครูย้อนดูให้อยู่ในบทที่3นักเรียนไปเปิดดูได้ไหมคะคำตอบอยู่ในบทที่3การเช็ดภาษาอาหรับเรียกว่าอะไรคะ มีค่ะในบทที่3นักเรียนไปดูนะคะ ต่อมาข้อ3นะคะ เราเนียดเมื่อใดเมื่อกี้นะคะ ในหนังสือเขาบอกว่าเนียดขณะอะไรคะน้ำถูกส่วนหนึ่งส่วนใดของอะไรนักเรียนไปหานะคะอยู่ใน11ข้อที่เราเรียนไปนะคะ ต่อมาข้อ4เราต้องอ่านอะไรก่อนทำน้ำละหมาดอ่านอะไรเราต้องอ่านอะไรคะก่อนทำน้ำละหมาดข้อแรกเลยนะคะนี่ก็เขียนลงไป ต่อมาข้อ5นะคะเขาบอกว่าจงบอกวิธีทำน้ำละหมาดซึ่งก็จะยาวนิดนึงนะคะ เท่ากับว่านักเรียนต้องเขียน11ข้อนั้นลงไปนะคะ แต่ คุณครูอนุญาตให้นะคะ พื้นที่มันน้อยใช่ไหมคะ วิธีการทำน้ำละหมาดคุณครูอนุญาตให้นักเรียนเขียนสั้นๆนะคะว่า1อ่านบิสมิลลาห์นะคะ2ล้างมือ3ใช้ไม้มิสวากถูฟัน4บ้วนปาก5เนียด6 ล้างใบหน้าให้ทั่วนะคะ 7ล้างมือถึงแขนล้างมือและแขนถึงข้อศอกนะคะ 8เช็ดศีรษะ 9เช็ดใบหู 10ล้างเท้าคุณครูอนุญาตให้เขียนแบบนี้นะคะ ไม่ต้องเขียนเต็มทั้งหมดก็ได้นะคะ เพราะว่าบรรทัดไม่น่าจะพอนะคะ แล้วมันก็จะเยอะนะคะ อันนี้หน้าที่ 81 ส่วนหน้าที่ 82นักเรียนเปิดเลยค่ะ หน้าที่ 82 คือหน้านี้นะคะ ข้างบนตรงนี้นะคะคำสั่งเขาบอกว่าให้นักเรียนระบายสีน้ำเงินนะคะ บนกิจกรรมที่ต้องทำในขณะทำน้ำละหมาด ก็คือสีน้ำเงินระบายนะคะ สิ่งที่ต้องทำในขณะที่เราทำน้ำละหมาด แล้วก็สีแดงเนี่ย ก็คือกิจกรรมอื่นๆ ที่ไม่ได้อยู่ในการทำน้ำละหมาดเข้าใจไหมคะยกตัวอย่างเช่น เรียนอัลกุรอานอยู่ในการทำน้ำละหมาดไหมคะ อยู่ในขั้นตอนของการทำน้ำละหมาด 11 ข้อไหมคะ ไม่มีใช่ไหมคะอาบน้ำละหมาดแล้วต้องเรียนกุรอานไม่มีนะคะ นักเรียนก็ระบายสีแดง เพราะว่าไม่ได้อยู่ในขั้นตอนการทำละหมาดต่อมาข้อช่องที่2ไปทางด้านแนวนอนนะคะ กวาดบ้านนะคะ กวาดบ้านในขั้นตอนการทำน้ำละหมาดมีการกวาดบ้านไหมคะ ไม่มีนักเรียนก็ระบายสีแดงไปนะคะ ต่อมาช่องที่3กล่าวบิสมิลลาห์กล่าวบิสมิลลาห์มีในขั้นตอนของการทำน้ำละหมาดไหมคะ มีนักเรียนก็ระบายสีอะไร สีน้ำเงินนะคะก็ทำแบบนี้ไปให้ครบนะคะ มี 4 6 1 6 2 3 6 4 24นะคะ24ช่องนะคะ นักเรียนก็ระบายครบสีแค่2สีคือ สีน้ำเงินและสีแดงเท่านั้นนะคะ แล้วด้านล่างก็เป็นกิจกรรมระบายสีคำว่าบิสมิลลาห์นะคะ ข้างล่างนี้ก็ต้องระบายด้วยนะคะเป็นการฝึกไอเดียนะคะ ความคิดของนักเรียนทำยังไงก็ได้ระบายออกมายังไงก็ได้นะคะ ให้สวยงามนะคะ กิจกรรมของเรานะคะ งานของเราวันนี้นะคะ ก็มีเท่านี้นะคะ วิชาฟิกวันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดนะคะ คุณครูต้องขอมาอัพไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์